การติดตั้งสายยึดโยง ขั้นตอนการทำงาน ขั้นตอนที่ 1 กดปุ่มเลือก ติดตั้งสายยึดโยง จากเครื่องมือการติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าแรงกลาง ขั้นตอนที่ 2 กำหนดค่าต่างๆให้กับอุปกรณ์ตามต้องการ ขั้นตอนที่ 3 เลือกรหัสพัสดุของอุปกรณ์ จากตารางด้านล่าง แล้วกดตกลง ขั้นตอนที่ 4 การติดตั้งทำได้โดย เลื่อนเมาส์ไปยังบริเวณที่ต้องการติดตั้งบนแผนที่ ซึ่งสายยึดโยงจะต้องติดตั้งบนเสาไฟฟ้าเท่านั้น แล้วกดปุ่มเมาส์ด้านซ้าย1ครั้งเพื่อระบุตำแหน่ง หลังจากนั้นทำการหมุนสายยึดโยงไปยังทิศทางที่ต้องการติดตั้ง แล้วกดปุ่มเมาส์ด้านซ้ายอีก1ครั้ง เพื่อทำการติดตั้ง ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นการติดตั้งสายยึดโยงแรงกลาง โดยแสดงเป็นสัญลักษณ์สายยึดโยงสีดำขึ้น